ชิ้นใหญ่นี่กัดไปละ นะคะราคา180 บาทส่งฟรี ใครอยู่แถวแบบ รามคำแหงสะพานสูงอะไรเงี้ยนัดรับได้เดี๋ยวส่งให้ How are you? I'm okay ค่ะง่วงนอนนิดหน่อย How are you today? อร่อยมากนะระหว่างรอเพื่อนทำผมเราก็จะกินขนมวนไป จะได้เห็นวิทารีน่าแล้ว ไม่แน่ใจว่าบ้านหนึ่งมาครบไหมหรือว่ามีมาไหมแต่ถ้า มาครบ แต่ถ้ามาครบเราจะมาไลฟ์กันนะคะ แต่งหน้าสวยมาก ไม่สวยหรอกฟิลเตอร์ช่วย เนาะมันบ่ายๆก็น่าจะต้อง เริ่มทำงานแล้ว ตอนนี้ก็ต้องเร่ง แต่งหน้าทำผมอะไรเงี้ย